จุลินทรีย์ทุกชนิดมีความสำคัญเสมอครับ ในลำไส้ของเรามันถึงมันถึงมีสิ่งที่เขาเรียกว่าสมดุลของจุลินทรีย์ คำว่าสมดุลคือมันต้องมีสองฝั่งไง คัดง้างกัน คัดง้างกันรักษาสมดุลกัน ในลำไส้ของเราไม่ไม่ได้มีแค่โปรไบโอติกอย่างเดียวครับโปรไบโอติกคือฝั่งจุลินทรีย์ดีครับ แต่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกใบนี้รวมถึงร่างกายเราด้วยอ่ะมันคือเป็นโปรไบโอติกกลางๆคำว่าโปรไบโอติกกลางๆมันเหมือนกับ มันเหมือนกับ แรงงานแรงงานระดับล่าง แรงงานระดับล่างตรงเนี้ย มันมันสามารถพร้อมจะทำงานอะไรก็ได้ทำงานตามรูทีน ไม่ว่า ซี อี โอ หรือผู้บริหารมันจะเปลี่ยนไปกี่คนกูว่าทำงานเหมือนเดิม ก็ทำงานตามนโยบายทำงานตามคำสั่ง ฉะนั้นอีฝั่งอีฝั่งตัวกำหนดนโยบายเนี่ยคือฝั่งโปรไบโอติกกับฝั่งจุลินทรีย์ anaerobe ฝั่งจุลินทรีย์ที่ไม่ดี เออฝั่งจุลินทรีย์ไม่ดีฉะนั้นมันยังต้องยังต้องเป็นต้องมีอีสองฝั่งเนี้ยที่คอยขัดง้างกันเพราะว่าอีฝั่งไม่ดีเนี่ย มันยังทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายครับ มนุษย์เรามันไม่ได้ ไม่ได้มีตาชั่งมาตวงวัดที่แบบเวลาเรากินอาหารไปมันต้องเป๊ะ พอดี ไม่ อีฝั่งอีฝั่งไม่ดีเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายอาหารส่วนเกิน ยังจำเป็นต้องมีอยู่ แต่มากก็ไม่ดี ในทางกลับกันอย่างโปรไบโอติกถ้าเกิดมีมากเกินไปลำไส้แปรปรวนเช่นกันเกิดลมเกิดแก๊สท้องเสียได้เช่นกัน อย่างคนที่แบบกินโปรไบโอติกเยอะจัดอะท้องเสีย เออทั้งที่มันดีไม่ใช่เหรอ แต่มากไปก็ไม่ดีไง ฉะนั้นเราไม่ต้องพยายามไปกิน antibiotic antibiotic ครับ เรารักษาสมดุลมันดีกว่า อย่างไอตัวรักษาสมดุลอ่ะอย่างแรกเลยก็คือพวกโปรไบโอติกเนี่ยแหละถ้าเกิดอยากจะควบคุมพวกโปรไบโอติกให้โปรไบโอติกมันคุยกันมันคุมกันเองเราก็ต้องใช้จุลินทรีย์ดีเข้าไปคุม เออเราใช้จุลินทรีย์ดีเข้าไปคุมอย่างไอตัวเนี้ย ในทุกวันนี้เราจะเห็นว่ามีจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์เยอะแยะมากมายการที่มีหลากหลายสายพันธุ์ดีครับเพราะว่ามันทำ หลายงานเนาะเหมือนองค์กรเราอ่ะมันต้องมีทั้งภารโรงมีทั้งเสมียนมีทั้งแอดมินมีทั้งเอ่อพนังเอ่อเป็น supervisor อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายรวมถึง ซี อี โอ อะไรพวกเนี้ย แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะสามารถเป็น ซี อี โอ ในการสั่งงานได้ ตัวที่คอยปรับสมดุลร่างกายเนี่ยมันคือพวกกลุ่ม ซี อี โอ อี Biocore เนี่ย มันคือกลุ่ม ซี อี โอ ที่เอามาปรับสมดุลไม่ว่าจะเป็นลำไส้กระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆฉะนั้นถ้าเกิดเราเสียสมดุลมากๆเนี่ยอีตัวเนี้ยเป็นตัวสำคัญที่เอามาปรับ มันจะคอยควบคุมคัดง้างกับจุลินทรีย์ที่ไม่ดีฉะนั้นจะเห็นว่าหลายคนนะที่แบบเราไปกินโปรไบโอติกหลายๆเจ้ามาผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเสียสมดุลมากๆเนี่ยบางทีอ่ะเรากินมันต้องใช้เวลานานแล้วบางทีเรากินเข้าไปเนี่ยมันเกิดลมเกิดแก๊สเพราะมันมันต้องไปต่อสู้สู้รบปรบมือกับพวก กับพวกที่ไม่ดีในลำไส้อ่ะ แล้วถ้าเกิดสิ่งที่เรากินเข้าไปมันไม่มีตัวหลักที่คอยไปคัดง้างมันอ่ะมันจะใช้เวลานานแล้วบางทีก็ต่อสู้ไม่ได้ต่อสู้ไม่ไหว แต่หลายคนที่กินไบโอคอร์เข้าไปเออมันดีขึ้นทั้งที่กินมาหลายแบรนด์ นั่นแหละคือมันไปปรับสมดุลอย่างฉุกเฉินก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะเราจะเลือกกินไบโอคอร์ต่อหรือว่าเราจะไปกินแบรนด์อื่นก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่เลย คราวนี้อันนี้คือเรื่องของจุลินทรีย์ คราวนี้ในอาหารตามธรรมชาติเนี่ยมันจะมีพวก ของที่มัน มันช่วยควบคุมเชื้อตามธรรมชาติด้วยเช่นกัน อืม ของที่มันควบคุมเชื้อตามธรรมชาติ มันจะคือของที่ถ้าเกิดเอาเอาตามรสมันคือของที่มีรสฝาด หรือไว้ง่ายคือมันจะมีพวกเทนนิน เออ ความฝาดหรือเทนนินเนี่ยจะทำหน้าที่ในการสมานด้วยใช่ไหม ในทางกลับกันพวกความฝาดหรือเทนนินพวกนี้มันจะทำหน้าที่ในการ เขาเรียกว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อที่ไม่ดี ไม่ได้ฆ่า ไม่ได้แอนตี้แต่เหมือนไปทำหมันและคุมกำเนิด อีตัวที่มีอยู่ก็มีอยู่ไป ซึ่งไอการที่ตัวที่มีอยู่ก็มีอยู่ไปเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาตัวดีๆเข้ามามันก็อีฝั่งไม่ดีก็ยังยังเยอะอยู่นะฉะนั้นพอมันไม่ทำให้ฝั่งไม่ดี ไม่เจริญเติบโตมากนักเนี่ยเราก็เอาฝั่งดีเติมเข้ามามันจะได้เออเพิ่มปริมาณจนคัดน้ำจนสมดุลได้เออไอพวกที่เอ่อ เป็นตัวเอ่อคอยควบคุมจุลินทรีย์ที่ไม่ดีตามธรรมชาติเนี่ยอ่ะถ้าเกิดในอาหารนะก็อย่างเช่น กระเจี๊ยบเขียว ผักปลังนะครับผักของผักที่มีเมือกผักที่มีเมือกนะครับผักบุ้งก็ใช่นะ ว่านหางจระเข้ รวมไปถึงขมิ้นชัน เออขมิ้นชันนี่ก็ใช่นะขมิ้นชันเนี่ยก็คอยควบคุมเชื้อที่ไม่ดี นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีอาหารอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยทำหน้าที่ในการควบคุมเชื้อที่ไม่ดีด้วยเช่นกัน นั่นก็คือกลุ่มอาหารที่เป็น postbiotic ทุกวันนี้เราจะได้ยินคำว่า postbiotic กันเยอะนะครับซึ่งอันนี้มันมีมาตั้งนานละ นะแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน เรามาเริ่มกันที่ probiotic หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันก่อน ใน probiotic เนี่ยคือเชื้อใช่ไหมเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีเขาเรียกว่า probiotic นะครับอาหารของ probiotic เขาเรียกว่า prebiotic พอเวลา probiotic กิน prebiotic กินเสร็จแล้วก็มาแดดตุ่มเปรี้ย มันจะผลิตสารตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า postbiotic postbiotic เป็นพวกกรดไขมันสายสั้นต่างๆฉะนั้นเวลาที่ของหมักดองมันถึงมีความเปรี้ยวไงมีกรดไขมันพวกนี้ เออมีจุลินทรีย์มีมีมีของที่จุลินทรีย์ที่ดีมันผลิตออกมาซึ่งจริงๆแล้วร่างกายเราต้องการไอ้ของพวกนี้แหละ ไอ้ที่เรากินโปรไบโอติกเข้าไปอ่ะ เพื่อให้มันมีจุลินทรีย์ที่ดีแล้วอาหารที่เรากินเข้ามาเนี่ยบางอย่างเราต้องการมันแต่เราย่อยเองไม่ได้เราก็ให้จุลินทรีย์พวกนี้ไปย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บเราก็ได้เป็นโพสไบโอติกที่มีประโยชน์กับร่างกายคอยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนคอยกระตุ้นการสร้างวิตามินต่างๆนี่ นี่เราต้องการโพสไบโอติก ฉะนั้นเราเราสามารถกินพวกโพสไบโอติกไปเลยก็ได้ อีพวกโพสไบโอติกเนี่ยมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยปรับสมดุลของลำไส้นั่นก็คือมันก็เป็นคุณสมบัติในการที่ไปยับยั้งจุลินทรีย์ที่ไม่ดีด้วยเช่นกัน ไอ้พวกโปรไบโอติกคืออะไรครับ ของที่ได้จากการหมักดองจากจุลินทรีย์ที่ดีอย่างเช่น ที่ฮิตๆกันเลย เอ ซี วี Apple Cider Vinegar นั่นแหละ พวกน้ำส้มสายชูหมักตามธรรมชาติต่างๆ ไม่ใช่แค่ Apple Cider Vinegar มี Pineapple ด้วย น้ำส้มสายชูหมักที่มันหมักจากสับปะรดบ้านเราน่ะทำนะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆผมอยู่คลองด่านเนาะมันจะมีของแถบศรีราชานะจะมีจะมีเป็นศรีราชาเขาจะมีเป็นสวนสวนสวนสับปะรดเนาะเขาจะมีทำเป็นแบบสับปะรดหมักน้ำส้มสายชูสับปะรดหมักอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยฮิตนะเนาะ เอออันนั้นอะเป็นโพสไบโอติกหรือพวกข้าวอ่ะที่ที่เป็นน้ำส้มสายชูข้าว เออของญี่ปุ่นจะมีน้ำส้มสายชูข้าวพวกเนี้ยก็เป็นโพสไบโอติก หรืออย่างเช่น อ่านี่ คอมบูชา คอมบูชาก็จัดอยู่ในโพสไบโอติกเช่นกัน เออเหล่านี้ เหล่านี้ก็ทำหน้าที่ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไม่ดีด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเวลาที่เราเราต้องการฟื้นฟูตามธรรมชาติเนี่ยโอเคถ้าเกิดเราได้รับเชื้อที่ไม่ดีมาอย่าง ปัจจุบันทันด่วนเยอะแยะมากมายจนมันเป็นอันตรายกับร่างกายเนี่ยการที่เรากินพวกยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆเฮ้ยมันอาจจำเป็น แต่ถ้าเกิดเรายังอยู่ในในระดับที่เราควบคุมได้เนี่ยเราลองใช้ของที่มันมาจากธรรมชาติในการควบคุมก่อนดีกว่า เพราะเวลาที่มันเคลียร์มันเวลากินยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันเคลียร์มันเคลียร์ล้างบางหมดเลยไม่ว่าจะตัวดีและตัวไม่ดี และสิ่งที่ตามมาหลังจากคนที่กินพวกยาฆ่าเชื้อไปคือมีอาการแปรปรวนทั้งสิ้นเลย ร่างกายรวนไปหมดเลย ฉะนั้นอะเวลาจุดเริ่มต้นเวลาเป็นอะไรอะผมไม่อยากจะให้เริ่มต้นที่กินยาฆ่าเชื้ออยากจะให้มาวิเคราะห์พวกนี้ก่อนแล้วก็เริ่มใช้ของจากธรรมชาติก่อนจะดีกว่า นะครับลองไปหากินกันดูนะ ถ้าเกิดไอ้พวกโปรไบโอติกหรือว่าอย่างคอมบูชาเนี่ยก็สามารถสั่งตามช่องทางนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหน้าช่องหรือว่าตามช่องทางส่วนตัว